ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็ต่อเนื่องจากช่วงเช้านะคะคุณเอกภาวิน
ครับ
เป็นไงบ้างคะตลาดกรอบหน้าเวลานี้คุณมองยังไงต่อล่ะคะ
ครับ ตลาดก็ มองสัปดาห์หน้านะครับ น่า จะเป็นช่วง rebound โดยช่วงต้นสัปดาห์แรกอาจจะเป็นลักษณะของ โอกาสอ่อนตัวได้ก็ยังมีอยู่แต่มอง กรอบล่างน่าจะจำกัดที่ประมาณสัก 1375 นะครับ หรือว่าลึกกว่านั้นก็คือ 1370 ก็วันจันทร์ หน้าก่อนเปิดตลาดก็จะมีรายงานตัวเลข GDP ไทยในไตรมาส 3 นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางตลาด วันแรกของสัปดาห์ เพราะว่ารายงานก่อนตลาดเปิดทำการ ถ้าดู consensus ในตลาดคาดว่าจะเติบโต 2.6% นะครับ อันนี้ก็
GDP
จะ เติบโตในอัตราที่ลดลงเมื่อเทียบกับในไตรมาส 2 ที่จะเติบโต 2.8% นะครับ แต่ว่าทางเรานะครับ SCBRC ซึ่งเป็นสถาบัน วิจัยเศรษฐกิจของเราเนี่ย ก็คาดว่า GDP มีโอกาสจะต่ำกว่าคาดนะ คือเราคาดแค่ประมาณเติบโต 1.6% เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมี negative surprise ก็มีสูงนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นกรณีเนี้ยก็มองเซ็ตอาจจะลงไปที่ประมาณ
ค่ะ
1370 นะครับ หรือว่า 1375 แต่ถ้าออกมา in line ก็ 1380 ก็น่าจะรับอยู่ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว ตลาดน่าจะ rebound ขึ้นไปได้ เพราะว่าประเด็นปัจจัยลบ อย่างกลุ่มสื่อสารมันก็เคลียร์แล้วจากที่ประมูล 4G จบไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวประเด็นที่กังวลว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ผมว่าน่าจะสะท้อนตลาดระดับหนึ่งละ แล้วก็สัปดาห์หน้ามัน ไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรที่เป็นปัจจัยลบนะครับ นอกจาก GDP ไทยในไตรมาส 3 ที่ออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อปัจจัยมันเริ่มนิ่งๆ ไม่มีปัจจัยลบตลาดลงมาเยอะ ก็มีโอกาส rebound ขึ้นมาได้ ก็มอง สักประมาณ ขึ้นมาหาประมาณสักใกล้ๆ 1,400 จุดนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมเน้นไปที่ตัวหลักๆที่ลงมาเยอะนะครับ ก็มีโอกาสจะฟื้นตัวได้ อย่างสื่อสารก็ยังชอบทู นะฮะ แล้วก็ วางพลังงานเป็นปตท.โรงกลั่นใกล้ดูเหมือนกันนะครับ ก็ คล้ายกันคือ Q4 น่าจะฟื้นตัวโดดเด่น นะครับ ท็อปหรือ IRPC ก็ได้ แล้วก็ อย่างเช่น อีกตัวหลักหนึ่งก็คือตัวปูนใหญ่นะครับ ก็อันนี้
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับ คาดว่างบไตรมาส 4 น่าจะกลับมาฟื้นตัวไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเป็นจุดต่ำ ส่วน ตัวที่ เป็น trading นะฮะ เป็น trading ถ้าเป็นตอนบ่ายเราแนะนำ ตัว Platinum
ค่ะ
นะครับ PLAT ก็รับ 5.3 5.25 ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็แนวต้านที่ประมาณ 5.8 แล้วก็หลุดต่ำกว่า 5.1 cut loss นะครับผมสำหรับตัว
ค่ะ
Platinum ก็มี story ก็คือเก็งเรื่องที่ จะเป็นหุ้นกลุ่ม small cap ที่ถูกเพิ่มเข้ามาคำนวณในดัชนี MSCI นะครับ
ค่ะ
ส่วนช่วงเช้าที่นำไปอาร์ติฟ้าก็ยังได้นะ แม้ว่าจะอ่อนตัวลงมาก็รับแถวๆเนี้ยครับ ประมาณ 5 บาท 5 บาท แต่ถ้าต่ำกว่า 4.9 ไม่ค่อยดีละนะครับ ก็มอนิเตอร์ ประมาณ4.9 นะครับ ต่ำกว่าอาจจะใครซื้อไปเป็นจังหวะในการ cut loss สำหรับตัวอาร์ติฟ้าแล้วก็
ค่ะ
ส่วน ประเด็นอื่นสัปดาห์หน้าก็จะมี ต่างประเทศเรื่องประชุม BOJ นะครับ วันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายนก็ติดตามว่าจะมีการส่งสัญญาณในการเพิ่มวงเงิน QQE หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ซึ่ง คือทางเรามองสุดท้ายยังไง BOJ ก็ต้อง action ตาม ECB แล้วล่ะ ก็คือ ECB อาจจะเล็ง เพิ่มวงเงิน QE ในการประชุมเดือนธันวาคม ซึ่ง ถ้าเกิดว่า BOJ ไม่ทำตาม ไม่ทำดำเนินรอยตามเนี่ย มันก็อาจทำให้เยนเนี่ยมันแข็งค่าก็ได้ ซึ่งไม่ดีต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่น แล้วก็เงินเฟ้อเขาก็ยังมีปัญหาเงินฝืดอยู่นะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเชื่อว่าน่าจะเพิ่มวงเงินเข้ามาแต่ขึ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่
ค่ะ
ซึ่งถ้าประชุมครั้งนี้มันมีการส่งสัญญาณเข้ามาก็จะเป็นปัจจัยหนุนตลาดได้ดีครับผม
ค่ะ
ก็เป็นประกาศราชนีครับพี่
อ่า
ฮะ
<laughs> ประการรัชนีแล้วไงต่อคะ
ส่วนซีรีส์ Z ก็เป็น
ค่ะ
เหมือนเดิมเลยครับ ก็คือเน้นปิด
ค่ะค่ะค่ะ
short ปิด short นะฮะ ใครถืออยู่ปิด short ทำกำไร แล้วก็ตอนนี้เป็นจังหวะในการเตรียมที่จะ open long ซึ่ง ถ้าจะให้ดีคือรอเหนือ 890 จะ firm มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
หรือเมื่ออย่างนั้น รอสัปดาห์หน้าลงมา สักประมาณ 875 ก็เปิด Open Long หลุดต่ำกว่า
ค่ะ
870 cut loss
อือฮึ
นะครับผมด้านบนก็เบื้องต้นน่าจะขึ้นมาหาประมาณ 900 จุดครับผม
900 จุดนะฮะ
ครับมองเป็นแนวต้านแรกก่อนสำหรับรอบ rebound ในรอบหน้าในสัปดาห์หน้าที่มอง ส่วน ทองคำก็ปิด short ครับผมที่
ค่ะค่ะ
1,080 เหรียญตรงนี้น่าจะทรงๆหรือ downside น่าจะเริ่มจำกัด
ค่ะ
ครับให้ปิด
ค่ะ
short ส่วนจะเปิดสถานใหม่ รอความชัดเจนก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรครับผม
ค่ะ อืมค่ะอาการของตลาดก็ทรงๆยืนๆนะอ่า
ครับ ครับทรงๆยืนๆครับพี่อือฮึ
ค่ะค่ะอ่ะก็
ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็หยุดไปสัปดาห์หน้าลุ้นกันใหม่ GDP ของไทยใช่ไหมคะ
อืมครับน่า อะไรนะครับพี่
GDP ไทยใช่ไหม
ใช่ GDP ในไตรมาส 3ก็
อืม
โอกาส มี negative surprise คือต่ำกว่าคาดเหมือนกัน
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่าคือไงก็ตามมองเป็นแค่ปัจจัยลบระยะสั้นนะครับเพราะว่าตลาดรับรู้มาบ้างแล้ว
อืม อืมค่ะ
ครับ
ก็
ครับผม
ประมาณการมาหมดแล้วนะฮะ
ครับ
เมื่อสักครู่ที่พูดถึงหุ้นปตทใช่ไหมคะ
ครับ
ปตทนี่ จะมี ราคาขนาดไหนฮะที่แนะนำไว้
ก็จริงก็ซื้อได้เลยนะพี่ตรงนี้แหละซื้อได้เลยคือ ประมาณสัก 27กลางๆเนี่ยซื้อได้
อือฮึ
นะฮะสังเกตดูวันนี้ก็งบออกมาไม่ดี
ค่ะ
แล้วก็ราคาน้ำมัน ดิบเมื่อคืนลง
อือฮึ
3-4% ปตท.ก็ยังลงไม่มากเลย
อ๋อขนาดราคาน้ำมันโลกลงตัว
นะฮะ อืมครับคือขนาดประเด็นลบมันเข้ามาเยอะ
เออ
แต่ตัวนี้ก็ยังแข็งก็มองมันก็รอ
ค่ะ
story สี่อยู่ว่ากำไรน่าจะฟื้นเด่นแล้วก็ถ้าดูตอนนี้
ค่ะ
คือกลุ่มพลังงานนี่ผมว่าก็โอเคนะพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมเนี่ย
ค่ะ
นะฮะมันแข็งมากกับทุกตัวเลยอย่าง ปิโตรเคมก
ท็อป อ๋อปิโตรเคม
็ GC ก็ดีใช่ไหมพี่
GC ขึ้นเนาะเออ
โรงกลั่น IRPC ก็ดูดีท็อปก็ดูดี
ค่ะ
นะฮะพลังงานปตท.ก็ดูดี นะครับ
อืม
ก็ให้เริ่มหันมามองพวกนี้บ้างซึ่งผมแนะนำชอบสิ่งเลยก็คือปตท.
ค่ะ อืม
ครับผม
ปตทเนาะอืมปตทแล้วเติมน้ำมันยังวันนี้
ครับ ครับพี่ แต่น้ำมันอ๋อมันพี่มันต่างกันไม่ได้หรอกพี่ลดเพิ่มขึ้นลดลงอ่ะ
อ้าวพรุ่งนี้ลดอีก 40 ตังค์ไง
เออ โอ้มันโอ้โหมันต่างกันแค่หลักเท่าไหร่เองเติมเต็มถังก็เต็มที่ ไม่กี่บาทหรอกพี่เสียเวลาไปแบบโอ้จิตตกต้องแบบ
จ้าจ้า
ไอ้นั้นราคาน้ำมันขึ้นต้องไปเติมมันเอ๊ะขึ้นพรุ่งนี้ใช่ไหมต้อง
อ่า โอ้อีเสีย
ไปเติมวันนี้ไปต่อแถว
ค่ะ
หรือว่า ถ้าเลยถ้าบ้านไม่ปั๊มน้ำมันต้องขับไปอีกขับไปเติมอีก
โอ้อ่าจ้าจ้าเสียเสียเงินหลึงเงินบาทสนใจ
นะพี่มันต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกพี่อ่าฮะ
อ่าเติมไปเติมไปเติมไปเติมวันนี้นะ
ครับ ครับผม
อย่าลืมแวะล่ะเติมวันนี้เลย
ฮะ ทำไมครับ ทำไมพี่คือพรุ่งนี้ราคามันจะขึ้น
<laughs> พรุ่งนี้ลงไง
เอาพรุ่งนี้ลงแล้วเติมที่ทำไมเอา
เอ้าเขาบอกมันไม่เป็นไรนี่ <laughs> ก็เติมเติมไปสิ
ฮะ อ๋อครับมันไม่มีระยะมากหรอกถ้าใครดูแบบ
อืม
ผมว่ามันไม่ต่างกันมากหรอกพี่นอกจากเนี่ยเติมเป็นแบบไอตัวถังเก็บน้ำเป็นแบบ 1,000 ลิตรนั่นแหละพี่
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
ถึงจะมีระยะนะฮะเราถังเล็กน้อยๆมัน
จ้าจ้า จ้าประคุณเออเออสลึงเขาเรียกว่ามีสลึงพึงบรรจบให้เข้าบาทย่า
ไม่มีระยะหรอกพี่ ครับ
รู้จักไหมสุภาษิตโบราณ
ครับ อ๋อครับพี่ครับครับ
<laughs> ค่ะทีนี้กลุ่มสื่อสารนะคะคุณอ๋องก็คือ
เออ
True Advance นะคะ ตอนนี้
ครับ
มันลงกันหมดเลยเนาะมันจบหรือยังคะ sentiment ตรงนี้
ไอตัวเนี้ยแหละพี่ที่มันตอนเช้ามัน rebound มาใช่ไหมแล้วมันเริ่มโดนแรงขาย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
กดลงมาใช่ไหม
ค่ะ
อืม ผมมองก็ได้นะอือฮึ
ซื้อ True ใช่ไหมฮะ
ครับอย่างทูนี่
เขาบอก True ปันผลก็ไม่มีซื้อไปทำไม
อ้าวเราซื้ออนาคตไงพี่
เขาบอกว่าซื้อ Advance ดีกว่า
<coughs> แอดวานก็ได้ก็ซื้อได้แหละแต่ว่าถ้า
เอาไงเลือกให้ถูกอย่ามาเลือกสองข้างสองขานะ
ฮะ เอ้าก็เราชอบ <laughs> เราชอบสองตัวไงแต่ถ้าชอบสุดก็ชอบทูไง
เลือกให้มันชัวร์ อ้าวแล้วพี่แบบโต้แย้งกับคุณบอกว่า
อืม ครับ
Advance มันดีกว่าอย่างนี้แล้วคุณจะแก้ยังไงโต้มาซิว่าทำไม True ต้องดีกว่า Advance ทำไมต้องเลือก
เอ้านี่เราซื้ออนาคตถือระยะยาวไงพี่
อ๋ออ๋องยังเด็กอยู่ใช่ไหม
คือทูเนี่ย คือทูเนี่ย ต่อไปปันผลก็มีนะ
เมื่อไหร่อ่ะ
เพราะว่า น่าจะประมาณปีหน้าได้เห็นนะเพราะว่า
ปันเท่าไหร่5 ตังค์
ลดพามาเพื่อล้างขาดทุนสะสมแล้วก็จ่าย คือพี่ไอตัวปันผลเยอะเนี่ยมันเท่ากับว่าคือมันตีความได้อย่างหนึ่งว่าเขาไม่ได้มีเงินเพื่อไปลงทุนต่อนะแสดงว่า Growth Story เขาไม่มีนะ
ค่ะ
เหมือนกันนะแต่ทูเนี่ย Growth Story เต็มพี่คิดดูคือ มันก็แชร์ข้างหน้าเนี่ยหวังมันเพิ่มได้เยอะเลยนะ
ค่ะ
กินแชร์ไปเรื่อยอะแล้วแบบราคาเท่านี้ผมมองคือราคานี่ราคายังต่ำอยู่เลยพี่ คิดดูหุ้นมือถือ
ค่ะ
อันดับ2ของประเทศไทยพี่ราคา9
ค่ะ
บาท
ค่ะ
อืมอือ
เจ้าอื่นเป็นร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เออถ้าอื่นเป็นร้อยแล้วดีแท็กเนี่ย คือตอนนั้นเท่าไหร่ ตอนนี้เท่าไหร่50 บาทพี่ทู9 บาทโอ้โห
อ๋องพี่ถือถูกอีก5 ปี20 บาทไหมล่ะพี่จะลงทุนด้วย
โอ้ไม่ถึงตอน5 ปีหรอกพี่อือฮึ
อืม
เออ2-3 ปีอาจจะถึงแล้วก็ได้
เอาใครมีตังค์10,000ซื้อถูกแล้วซื้อ 100 ตัว
อืมก็พี่ดูคือ
1,000 ตัวก็พัน
ตอนนั้นราคามันเท่าไหร่เองราคาจาก6 บาทอะพี่6 บาทขึ้นมา14
ค่ะ
บาทอะเท่าไหร่เอง
ค่ะค่ะ 6 บาทมา14 บาทไม่รู้จำไม่ได้ไม่เคยซื้อเท่าไหร่อ่ะ
เออขึ้นมาใช้เวลาปีนึงเองพี่
อ๋อปีเดียวเออ
ขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งอะอืม
เออเออ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้น
จาก9 บาท ไป 18 บาทอะ
ใช่เพราะฉะนั้น เออเราจะหวังว่าขึ้นไปเท่าตัวหนึ่งใช้เวลาปีสองปีก็ไม่แปลกนะฮะ
จริงเหรอพี่มี10,000ซื้อได้ปะ
โอ้ย10,000อะพี่ผมว่าพี่มีมากกว่านั้นแหละ
<laughs>
10,000นี่ ฮะน้อยไปพี่น้อยไป 10,000
จริงๆคว้างๆไงเผื่อได้20 บาท
โอ้20 บาทอะซื้อสักแสนหนึ่งสิ
สักแสนหนึ่งก็ 900,000แล้วนะน้อง
เออ เอาเจียดเงิน ของพี่น้อยๆที่แบบมีประมาณ100 ล้านนะพี่เอามาซื้อสักประมาณ
ขอบคุณนะ เอ้ยนี่พี่ถามเผื่อเด็กๆพี่ที่เขาไม่มีตังค์เผื่อตามพี่อ๋องจะได้ตังค์
ซื้อสักประมาณ 100,000 พี่ อ๋อได้ครับได้อือฮึ
อืม
อืมโอ้ยถ้าเด็กพี่อะคงหมื่นไม่ถึงมั้งคงเป็นหลักพันมั้งพี่
โอ้ยเดี๋ยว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 
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อ่ะอ่ะก็นี่คุณอ๋องมองว่า
เออ
True มันน่าซื้อเพราะว่ามี story แล้วก็เป็นหุ้น growth stock มองอย่างนั้นนะคะ
อืมใช่พี่ก็โอ้โหผลการดำเนินงานคือจากที่ผ่านมา
ค่ะ
ขาดทุนใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เออตอนนี้แบบ คือเริ่มมีกำไรอ่ะแล้วพี่จะไม่ซื้อเหรอหุ้น turnaround อ่ะเออแล้วก็ฐานะการเงินก็
ค่ะค่ะได้ได้ อ่า อ่า จ้ะ
ดูดีขึ้นมี เออ
ค่ะ
เข้ามาพี่โอ้โหเขาถือนู่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ยันแบบ ระยะยาวอ่ะ
ค่ะ เออพอแล้วโม้เยอะจังเลยแล้วก็นี่ใช้ระบบอะไรในการโทรศัพท์อ่ะ
อืม ผมอ่ะพี่
เออ
เอาต้องทูดีครับเรา
เออเออถูกต้องแล้ว
ต้องอุดหนุนคนไทยพี่คือเราคนไทยต้องใช้ของคนไทยดีครับใช่ไหมฮะ AIS ก็ของสิงคโปร์ใช่ไหมพี่
ค่ะ อืมอืมค่ะค่ะ
เออดีแท็ของนอร์เวย์จะไปซื้อจะไปใช้ทำไมอะผมงงไม่เข้าใจ
เหตุผลโอ้เหตุผล เหตุผลเยอะจังเลยอุ้ยให้ซื้อทรู
เออ ทำไมคนไทยด้วยกันไม่ใช่ของคนไทยด้วยกันนะพี่แล้วก็เครือข่ายก็ดี
อ่าอาจจะ ค่ะค่ะเถียงอีกเถียงเถียงเถียง
นะฮะเออฝากไว้ด้วยจะได้ทำให้ Market Share
ค่ะ
True เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับผม
เออ <laughs> ได้ได้ใช้บริการทรูชัวร์นะ
ใช่ครับก็เนี่ยโหสี่คือเน็ตเร็วสุดอะ
อ่าอ่า อืมอืมค่ะอ่าได้ได้อ่ะ
อืมครับผมครับ
นะนายอ๋องเขาบอก1 ปีเดี๋ยวเราจะอยู่ด้วยกันพิสูจน์กันต่อไปนะคะ
ครับผม
ค่ะหมดแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
หมดแล้วครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะค่ะอย่าได้